สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผมนะครับ TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการแพ็คนะครับส่งลูกค้านะครับ ว่าเรามีวิธีการแพ็คลักษณะแบบใดนะครับ นี่นะครับเราก็จะมีถุงยางนะครับถุงใสนะครับ ฮองลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ ฮองเพื่ออิหยังนะครับ ฮองเพื่อที่สิบ่ให้น้ำที่ระเหยออกมาจากท่อนพันธุ์ของเรานะครับไปถึกลังนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ของเรานะครับ เสียหายแล้วก็ลังเสียหายนะครับ มันก็ส่งผลนะครับ อาจสิเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ของเรานะครับบ่ไปถึงลูกค้าเพราะว่าลังมันเสียหายนะครับ ขนส่งเราอาจจะตีกลับได้นะครับพอแล้วนะครับเราก็เลยมีการฮองถุงพลาสติกลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ ผมอ่านี่นะครับ อันนี้คือรอบนี้นะครับเราจัดส่งทั้งหมดนะครับ ประมาณ ห้าพัน ท่อนนะครับ ผม นี่ครับเราจะจัดส่งทุกวันพุธและก็วันอาทิตย์นะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น นะครับคันออเดอร์เขาหลายๆนะครับเราก็จะมีการเพิ่มนะครับ ผมเพิ่มรอบเข้ามาภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผม นี่ครับ เดี๋ยวแม่เล่านะครับก็จะมีการอ่าแพ็คให้เบิ้งนะครับ ว่าเราจะมีการแพ็คลักษณะแบบใดนะครับ นี่นะครับ อ่า ก็จะแพ็คลักษณะแบบนี้นะครับ ผม ลังหนึ่งนะครับก็จะอ่าบรรจุได้ประมาณนะครับสองร้อยท่อนสามร้อยท่อนสี่ร้อยท่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับลังนะครับ ว่าลังน้อยก็สิบรรจุได้น้อยนะครับ ผมแต่ว่าก็เฉลี่ยแล้วนะครับก็จะประมาณลังละสองร้อยถึงสามร้อยท่อนนะครับ ผม อ่าอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผม อ่า นี่นะครับ อ่าอันนี้แม่แล้วก็แพ็คให้เบิ้งนะครับ ว่าลักษณะลักษณะวิธีการแพ็คแพ็คจังใดนะครับ นี่ครับเขาก็จะ เอาใส่ลักษณะแบบนี้นะครับลังละสองร้อยนะครับ อ่าเพราะว่าเขาเฮ็ดถุงละสองร้อยนะครับ ผม อ่านี่ครับ แล้วก็จะเขียนไว้นะครับ ว่าอ่าไผ ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่านี่ครับ อ่าครับผม อ่านี่นะครับ อ่าเจ้านี่นี่แพ็คเท่าไหร่นี่ครับแม่
สองร้อยยี่สิบจ้า
อ่าเจ้านี่สองร้อยยี่สิบนะครับผม เขาก็จะมีการแถมให้ทุกๆเจ้านะครับถามว่าเขาสั่งหลายก็แถมหลายนะครับสั่งหน่อยเขาก็แถมขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับเพื่อที่จะอ่า อ่าเฉลี่ยใส่กับท่อนที่มันอาจจะบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับมันก็เฉลี่ยใส่กันนะครับแล้วก็จะแถมให้ลูกค้าทุกๆเจ้านะครับที่แถมหน่อยแถมหลายนะครับขึ้นอยู่กับปริมาณในการสั่งนะครับผม นี่แหละครับโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกเนอร์ครับคันพี่น้องผู้ใดสนใจท่อนพันธุ์นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม ห้า สาม สอง สอง สี่นะครับหรือทางเพจ TUTA Farm เลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมที่ทิมช่องทางนะครับการติดต่อไว้ ใน คอมเมนต์ใต้ใต้ใต้คอมเมนต์นะครับผมพ่อพี่น้องนะครับก็สามารถที่ที่ไปเอามาเพื่อที่จะสอบถามได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้กับพ่อคลินิกกันเด้อครับขอบคุณครับ